สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็พาพี่น้องมาเบิ่งหน่วยไอ้หน่วยหยังพี่น้องฮู้บ่จ้า หน่วยผักหวานเด้อพี่น้อง ตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนที่สาวหม่องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นกำลังเป็นช่อน้อยๆอยู่เนาะจ้า บัดนี้มาช่อใหญ่แล้วพี่น้องเบิ่งหน่วย ตอนนี้หน่วยใหญ่แล้วเด้อจ้า หน่วยผักหวาน ก็มาพ้อช่องสาวหม่องเช่นเดิมเช่นเคยเนาะจ้า กับสาวหม่องคนลำมาศเนาะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ พาพี่น้องสาวหม่องสิพาเบิ่งบัดนี้ หน่วยผักหวาน ท่านผู้ชมท่านใดกะเคยเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่บ่ทันได้เคยเห็นกะ อันนี้หน่วยผักหวานนะพี่น้อง สาวหม่องเอามาปลูกได้ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบปีแล้วพี่น้อง พ่อกับแม่หม่อง สาวหม่องนั่นละเอามาปลูก นี่ ผักหวานตัวแม่ มันจะมีผักหวานตัวผู้กับผักหวานตัวแม่เด้อพี่น้อง ตัวผู้สิบ่เป็นหน่วย ถึงเป็นได้ก็เป็นแค่หน่วยสองหน่วย แต่ละพวงนะพี่น้อง แต่ว่าผักหวานตัวแม่ก็สิออกออกมาเป็นพวงคือองุ่นเลยจ้า ดกอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งต้นผักหวานก็อยู่หน้าบ้านสาวหม่องนี่ล่ะ ยามเป็นหน่วยสุกแล้วก็เพิ่นก็สีเหลือง แต่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องกำลังแซ่บ ถ้าเกิดนี่ก็บ่แซ่บก็สิแข็ง แกงใส่ไข่มดแดงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ภาพอาจสิย้อนแสงแหน่เด้อจ้า สาวหม่องถ่ายประมาณช่วงบ่ายสองนี่ล่ะพี่น้อง วันที่สิบห้า วันที่สิบห้ามีนาคม ช่วงบ่ายสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ล่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นต้นผักหวานต้นตัวเมียหมดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นลูกเนาะ เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งลูกนี่ นี่จ้ะ ดกอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ นี่นะพี่น้อง ดกอยู่จ้ะ ก็ต้นใหญ่เติบแล้วล่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายด้านล่างให้เบิ่ง นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆก็อยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งอุปกรณ์ถ่ายทำสาวหม่อง <laughs> สาวหม่องขึ้นถ่ายทำพี่น้อง ขายัง นี่ ขายังสแตนเลส นี่ สาวหม่องขึ้นถ่ายเพราะว่ามันก็สูงเนาะพี่น้อง ยื้อบ่ถึงย้านพี่น้องบ่เห็นหน่วยผักหวาน ก็เลยไอ้หาขายังมาขึ้นถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ทุ่มทุนสร้างเลยเด้อนะพี่น้อง <laughs> งามบ่จ้าหน่วยผักหวาน มื้อนั้นสาวหม่องไปแหย่ไข่มดแดงก็เก็บไปแกงใส่อยู่พี่น้องแซ่บแซ่บหวานหวานเข้ากันกับไข่มดแดงคัก น้อยๆจั่งซี้นี่หูดลงไปพี่น้องแซ่บอีหลีจ้า พู้นน่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความดกจ้า เป็นตาสะออนคือหยังนี่พี่น้องเป็นพวงเป็นพวงอยู่จ้า พู้นน่ะ ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องเพราะว่าแดดจ้าคักหลาย นี่หน่วยหน่วยเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเห็นหน่วยบ่จ้าเพราะว่าสล่ำสลัวเนาะพี่น้อง อ่าภาพอาจจะบ่ชัดขอโทษขออภัยเด้อจ้า นี่ หน่วยเป็นพวง หน่วยกำลังสิงามพี่น้องส่ำนี้ละกำลังพอกินถ้าใหญ่เกินนี้ก็สิแก่ก็สิแข็งเนาะพี่น้อง ต้นพู้นก็เป็นหน่วยคือกันจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเบิ่งพู้นทางพู้นเป็นหน่วย มันเป็นออกกำลังต้นจั่งซี้ล่ะพี่น้องผักหวานตัวแม่สิบ่เป็นกับง่าเด้อ ถ้าตัวผู้นี่จะเป็นดอกกับง่ากับหยังไปจั่งซี้จ้า เป็นกับง่ากับกิ่ง แต่ว่าผักหวานตัวแม่นี่สิเป็นกับลำต้น เป็นกับง่า เป็นกับหม้องใดใหญ่ใหญ่น่ะพี่น้อง เป็นกับง่าใหญ่ใหญ่ เป็นกับนั่นขึ้นไปจั่งซี้จ้า นี่เป็นกับลำต้นขึ้นไปทางพู้น ดกอยู่เดะพี่น้องเบิ่งทางพู้นน่ะ ทางเทิงปลายก็ดกจ้า นี่พี่น้อง เป็นตาสะออนบ่จ้า บุ่มบักใหญ่พี่น้อง พู้นน่ะ แกงแซ่บแซ่บ ต้มแจ่วป่นก็แซ่บ บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวหลายเนาะพี่น้อง นี่ผักหวานพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เป็นดอกเลยนะพี่น้อง เพิ่นเป็นพวงหน่วยออกมาเลย ถ้าผักหวานต้นตัวแม่ก็สิเป็นหน่วยออกมาเลยจ้า ถ้าต้นตัวผู้เป็นดอกออกมาน้อยๆแบบนี้ก็สิบานแล้วก็หล่นถิ้มไปพี่น้อง ถ้าผักหวานตัวแม่ก็สิเป็นตุ่มคือจั่งตุ่มดอกอะล่ะ แต่ว่าก็จะเป็นหน่วยตรงออกมานำพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยดกปานใดจ้า อากาศเพิ่นร้อนหลายเนาะ อากาศร้อนคักเพิ่นก็บ่ค่อยติดหน่วยติดหยัง ก็หน่วยห่างๆอยู่พี่น้อง โอ้ยมืดโพดพี่น้องย้อนแสงขอโทษขออภัยเด้อจ้า พู้นน่ะพี่น้องทางเทิงก็เป็นปุ่มดกคัก นี่ปุ่มดกดก สาวหม่องสิซูมให้เบิ่ง นี่ดกคักพี่น้อง ทางพู้นก็ดกจ้า หม้องพู้นพู้นน่ะ ดกอีหลีพี่น้อง พู้น ทางเทิงก็แม่นเบิดเด้อพี่น้องขึ้นไปทางพู้นน่ะพี่น้องแหนมบ่เห็นดอกจ้าเพราะว่ามันย้อนแสงเนาะช่วงแดดจ้าพอดีสาวหม่องมาถ่ายให้เบิ่ง ต้นทางพู้นก็แม่นเด้อพี่น้อง โอ้ยมืดหลายพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า นี่พี่น้องยามแดด แดดคักแดดแน่ โอ้ยกล้องสาวหม่องก็มัวมัวพี่น้อง ถ่ายตอนแดดจ้าโพดก็พี่น้องบ่เห็นนำเนาะอยากให้พี่น้องมาเห็นของจริงหลายพี่น้อง งามงาม ผู้เฒ่าแต่เก่าว่าเพิ่นก็เว้าเนาะว่าไอ้ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้กินหน่วยผักหวานอย่าฟ้าวตายเด้อว่าซั้น <laughs> เพิ่นว่าเนาะ แซ่บหลายว่าซั้น มันก็แตกต่างจากยอดอยู่ดอกพี่น้อง เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะสาวหม่องก็เว้านำผู้เฒ่าไปซั้นล่ะเนาะ ยอดก็แซ่บจ้าหน่วยก็แฮ่งแซ่บหน่วยก็หวานยำแตกเปาะเลยพี่น้อง แกงร้อนร้อนกินเนาะยำแตกเปาะ คือเห็ดเผาะนะพี่น้องแต่ว่าเป็นบ่ได้กึดกึดคือเห็ดเผาะนะมันเป็นแบบ หวานเปาะแล้วก็ละลายในปากนะพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะหน่วยผักหวาน นี่ต้นนี้กำลังสิเป็นออกมาอีก เป็นช่อหน่วยออกมาเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นช่อดอกเลยจ้านี่อันอันตุ้มๆกลมๆนี่ก็สิตรงออกมาเลยจ้าเป็นหน่วยกลมๆออกมาเลยแบบนี้จ้ะ นี่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้า ผักหวานก็มีหลายต้นอยู่พี่น้อง แต่ต้นใหญ่หลักๆอีหลีก็สิมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต้นพี่น้อง ต้นน้อยๆบ่นับ เพราะว่าต้นน้อยๆก็หลายต้นอยู่จ้ะ เพิ่นก็ออกไปนำรากเนาะ สาวหม่องปลูกดอกไม้ดอกไหล สับถูกราก ผักหวานก็ป่งขึ้นไปอีกก็เป็นต้นใหม่ขึ้นไปอีกเนาะจ้ะ พู้นน่ะพี่น้องต้น มีแต่ต้นดกดก นี่ต้นนี้ที่สาวหม่องถ่ายนี่ที่เก็บภาพเนี่ยพี่น้องนี่ นี่พวงนี่ละที่สาวหม่องอันนี้ โอ้ยมืดหลายอยากให้พี่น้องเห็นนำหลายจะมืด มืดคักมื้อนี้จักเป็นอิหยัง บางมื้อสาวหม่องป่นปลาก็เก็บไปต้มแจ่วป่นพี่น้อง หน่วย หน่วยส่ำนี้เก็บต้มแจ่วป่นก็แซ่บจ้ะ หน่วยส่ำนี้ นี่เก็บต้มแจ่วป่น ต้มถึงก้านมันเลยพี่น้อง ยามยามเราสิกินเราก็จับขึ้นมา อั่น กินกินเลยจ้ะ กินเอาหน่วยมันน่ะ ขบเอาแต่หน่วยมันน่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งเนาะ ใบไม้ใบไหลก็บ่เขียวคือจั่งหน้าฝนเนาะพี่น้อง นี่บ้านหน้าบ้านสาวหม่องติดถนน มีต้นผู้อยู่ต้นเดียวอยู่ใจกลางเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ต้นตัวผู้ ต้นผักหวานผู้ เป็นแต่ดอกแล้วก็หล่นถิ้ม ดอกมันอยู่สูงสูงพู้น สาวหม่องถ่ายบ่ได้ ถ่ายก็บ่ฮอดดอกพี่น้อง เพราะว่ากล้องซูมได้ก็เบิ่งบ่ชัดเนาะ อันนี้ต้นตัวแม่ พู้นน่ะ คันบ่ตัดไว้สูงส่ำสายไฟ อั่น พู้นเดะพี่น้อง ถ้าสาวหม่องบ่ตอนไว้นะ มันสูงคักอีหลีจ้ะ พู้นขึ้นไปทางพู้น หน่วยดก เป็นตาสะออนคือหยังนี่พี่น้องเห็นบ่จ้า มืดเนาะพี่น้องจ๋า อ้าว คลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายผักหวานเนาะพี่น้อง ถ่ายหน่วยผักหวานให้พี่น้องเบิ่ง สาวหม่องบ่ได้เก็บดอกจ้า เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเมนูอิหยังเนาะมื้อนี้ ก็อยากถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งว่าหน่วยผักหวานบ้านสาวหม่องดกดกพี่น้อง ดกคักดกแน่ ขายก็บ่ได้ ขายหม้องใดก็บ่มีคนซื้อเนาะพี่น้อง แถวบ้านสาวหม่องเพิ่นก็ปลูกหลายเนาะ ค้าขายได้คือสิดีเนาะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวมื้อนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกๆท่านเด้อจ้า สาวหม่องก็สิขอปิดคลิปพี่น้องไปส่ำนี้แล้วเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง กำลังเป็นออกมาอีกแล้วจ้ะ นี่